โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการทำนี้ครับจะทำการรีวิว Minecraft Windows สิบ Edition นะครับผม Beta หนึ่งครับเวอร์ชันของเวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบห้าจุดหก นะครับ เป็นตัวเกม เอ พี เค นะฮะ ลงใน Android นั่นเอง โอเค นะฮะ อ่า นี่ผมใช้จอยในการเล่นเหมือนเคยนะครับผม อ่า นี่นะฮะ นะครับ ตรงโลโก้จะเป็น Windows สิบ นะฮะ ส่วนเวอร์ชันนี้เป็น ศูนย์จุดหก ถูกทำโดยนี่ครับผม เจ วี แอล เอฟ นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองเข้าไปลองเข้าไปดูครับผม อ่า โอเคนี้ผมก็เตรียมโลกไปโลกหนึ่งจะมาทดสอบกันว่ามันเป็น Windows สิบ หรือเป็นแค่การเปลี่ยน ยู ไอ อะไรนิดหน่อยเฉยๆผมก็มาทดสอบกันเลยครับผม อ่า นะฮะ โอเค ทีนี้ผมก็จะมาทดสอบด้วยการเปิด Inventory ของนี่ก็ผมนี่นะฮะ นี่นะฮะ Inventory แบบของ Windows สิบ เลยนะผมก็คือหยิบไอเทมมาไอเทมอะไรอย่างนี้นะฮะ อ่าเหมือนของ Windows สิบ นะฮะ อ่า ซึ่งผมใช้จอยเนี่ยผมใช้จอยเนี่ยซึ่งเป็นยูเกม Windows สิบ เนี่ยจะทำให้เราใช้จอยได้ฟังก์ชันได้มากขึ้นนะครับผมปกตินะฮะเราสามารถหยิบได้แค่ หกสิบสี่ชิ้นอย่างเดียวนะผมคราวนี้นะฮะเราสามารถที่จะ วางกลับที่เดิมได้อะไรอย่างนี้โอเควางกลับที่เดิมได้ หยิบมาครึ่งเดียวผมแค่สามสิบสองอ่ะเอาวางกลับไป แล้วก็หยิบมาทันทีผมนี่ก็จะหยิบมาหกสิบสี่อันเลยนะผมแบบนี้นะฮะ อ่า แล้วก็จอก็ต้องหันไปทางนี้ก็อย่างนี้ก็สามารถที่จะ เอาไว้ใช่ไหมวางทีละชิ้นได้ฮะอย่างนี้นะฮะนี่อย่างนี้ นะฮะโอเค เดี๋ยวเอาไอเทมอื่นกลับไปหมดแล้วก็เอาไอเทมสามารถเอาไอเทมที่จะเก็บใส่กระเป๋าไว้ทันทีนะผม อ่าเนี่ยสมมตินะเราจะเก็บไอตัวไอเทมนะไปใส่ช่องอื่นนะฮะโดยที่ไม่ต้องมาเปลืองช่องนี้นะฮะ ให้เรากดที่ตัว Y ผมนี่นะฮะนี่อย่างนี้ นะฮะมันก็จะไปสู่กระเป๋า ในช่องดูกันหมดนะฮะโอเคนะฮะ ทีนี้เราจะมาทดสอบพวกอย่างอื่นกันบ้างนะครับผมอ่าพวกกล่อง craft นะผมนี่นะฮะ ก็จะเป็น crafting table แบบนี้นะฮะอ่า furnace ก็เป็นแบบนี้นะฮะจะใช้ง่ายขึ้นนะทำให้จอยใช้ง่ายขึ้นนะสับจอยนะฮะซึ่ง furnace ในปกติใช้โคตรยากนะผมใน พี อี นะฮะใช้จอยนะฮะ อันนี้ก็เป็น chest นะครับผมอ่าอันนี้ก็เป็น chest ใหญ่ อ่าอันนี้เป็นแท่งตีเหล็ก โต๊ะ enchant brewing stand ที่ปรุงยา อันนี้ Minecraft chest อ่า ก็ลงกระโซนอย่างเช่น dispenser dropper hopper อ่า แล้วก็นะครับ hopper เจ้าเนี่ยมีประโยชน์ ซึ่งไอ้ ยู ไอ เนี่ยมีประโยชน์มากคือคุณสามารถที่จะกระจายไอเทมได้นะฮะ ติดการทำ trade system บางอย่างผมก็ต้องค่อนยุ่งยากผมอย่างเงี้ย เนี่ยคุณสามารถที่จะกระจายได้นะครับผมนี่ อย่างเงี้ย กระจายของได้นะครับ โอเคเพื่อเป็นตัวกรองนั่นเอง คุณกับเบิ้ลคลิก A คุณดับเบิลคลิก A สองครั้งก็จะการเลือกไอเทมทั้งหมดกลับมาที่ไอ้นี่เหมือนกันนะฮะ โอเค อ่า นะฮะที่จะไปลอง survival กันบ้างนะครับผม อ่า นะฮะ ผมจะปรับลองปรับ world เป็น survival ดูนะฮะ อ่าโอเค เป็น world เป็น survival ก่อน อ่านี่ เอาเป็น survival นะครับผม โอเค นะฮะ นี่ก็จะเหมือนนะครับ Windows สิบ นะฮะ นี่นะฮะ ก็คือ ทุกอย่างไอเนี้ยไอพลังชีวิตกับพลังชีวิตกับ hunger จะลงมาข้างล่างหมดนะฮะ อ่า จะลองไปดำน้ำดูครับผม อ่า ดำน้ำปุ๊บ นี่นะฮะ โอเค อย่างลงมาข้างล่างนะฮะ ผมคิดว่างั้นนะฮะ เราจะมาลองดูซิว่ามันเป็นจริงหรือเปล่า ผมไม่อันเหมือนเขากับของ เอส เอ็น จี นะใครจำได้เคยไปดูว่าผม อ่า โอเค ผมแอปเปิลทองเลือด golden apple มาอยู่ข้างบนนะฮะ อ่า ถ้าเป็น ถ้าเป็นของ เอส เอ็น จี มันจะอยู่ข้างล่างนะผม อันนี้ไปอยู่ข้างบนแบบ Windows สิบ จริงๆแล้วนะครับผม อ่า โอเค ฮู้ นะฮะ แล้วก็อีกเรื่องนึงที่จะพูดนะฮะ อ่า ผมจะเป็นเป็น touch screen นะผมนี่นะฮะ สังเกตให้ดีครับผม ไอ้ตรงปุ่มมันจะหายไปนะผมไอ้พวก D-pad นะฮะ อ่ากับปุ่มกระโดดก็จะหายไปนะผม แต่ว่าข้างเนี่ยก็หายไปนะฮะ นี่นะฮะให้มันดูเหมือนใน Windows สิบ มากขึ้นนะผมสำหรับคนที่ไม่มีจอยหรืออะไรอย่างนี้นะครับผม อ่า อู้นะฮะ เนี่ย ก็จะแต่ว่าจะมีปุ่มพวกนี้อยู่นะครับผม ปุ่มนี้ยังอยู่นะฮะ โอเค อ่า ก็ สำหรับ ลิงก์มาใส่ไว้ด้านล่างนะครับ หากชอบกดไลค์นะ ชอบมากกด subscribe นะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้ จุ๊บ